Another one. I don't wanna feel you tonight. Got me. Got me. Got me.
สวัสดีครับ เอฟ ซี BigChorn รถบ้านวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวรถยนต์ Chevrolet Cruze นะครับสำหรับคนที่หารถไซส์ใหญ่ แล้วก็ราคาไม่แพงได้ตัวท็อป ออปชั่นแน่น นะฮะก็ต้อง บอกว่าคันนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ากับราคาเลยทีเดียวนะครับ ก็คันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ Cruze หนึ่งจุดแปด LTZ นะเป็นรุ่นท็อปสุดเลย Airbag สี่ใบ แล้วก็เป็น ตัวที่มี Cruise Control นะฮะเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับต้องเรียกได้ว่าท็อปสุด แม็กขอบ สิบเจ็ด ใบพัดนะกับราคาที่ผมจะขายในวันนี้ก็คือ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะสำหรับใครที่สนใจจริงๆนะครับผมแนะนำให้โทรนะเพราะว่าถ้าไม่โทรเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่ทันเลยนะเนี่ยมีขู่มีขู่เอาละครับก็วันนี้เนี่ยเราจะไปรับชมคันนี้กันนะครับก็ต้องขอขอบคุณ พื้นที่นะครับทางบาซูก้าคาเฟ่นะครับอยู่ในซอยเปโตโรมันนะฮะก็จริงๆผมก็มาใช้บริการเขาแหละครับแต่ว่าเห็นที่จอดโล่งผมก็เลยจัดการถ่ายซะเลยนะครับก็ต้อง เอ่อ ขอบคุณมาที่นี้ด้วยนะครับผมครับมามาใช้บริการครับอาหารไม่แพงแล้วก็กาแฟดีด้วยนะครับราคาย่อมเยาอยู่ใกล้โรงเรียนเปโตเลยนะครับไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันครับ มาเลยครับอ่าคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ Chevrolet Cruze ตัว หนึ่งจุดแปด LTZ นะฮะต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ Airbag สี่ใบนะแล้วก็ ปุ่มสตาร์ทนะฮะกุญแจ keyless นะครับกุญแจมีหนึ่งดอกนะล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะเออคันนี้สวยมากๆนะฮะสีดำเนี่ยทำมาไม่นานเลยนะฮะแล้วก็ภาษีไม่ขาดด้วย นะฮะอ่าเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะฮะกำจัดจุดอ่อนไปมากมายเลยทีเดียวนะครับใบเสร็จเนี่ยผมจะขึ้นนะบัดนี้ปรับ เอาละครับก็หลังจากดูใบเสร็จไปคร่าวๆนะครับถ้าอยากดูเยอะๆจริงๆเนี่ยส่งไลน์มาได้นะฮะผมจะส่งรายละเอียดให้ดูนะครับพวกช่วงล่างต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะผ้าบงผ้าเบรกเอยอะไรเอยเพิ่งจะเปลี่ยนไปเองนะครับยางเยิงปียี่สิบเอ็ดแต่ว่าใช้น้อยมากๆเลยครับดูดูดูในนี่นะตรงโช้คนะครับสะอาดสะอ้าน นะฮะแล้วก็สีเนี่ยต้องบอกว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกับรถราคาเท่านี้นะนะคุณผู้ชมครับดูสีดูมุกดูเกล็ดมุกนะ สวยมากๆนะแล้วก็ ปีสองพันสิบสองเนี่ยมันมันมันเป็นรุ่นที่มันเหยียบเร่งอะไรต่างๆเนี่ยมันคล่องมันมันมันง่ายนะครับมันแบบ มัน smooth มากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดช่วงท้ายให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะ นะครับนี่ นะฮะในฝาท้ายเนี่ยต้องบอกว่าสะอาดมากนะมีพรมด้วยนะครับมีรถเดิมๆไม่เคยชนหนักเลย คันนี้ไม่เคยชนหนักจริงๆนะเนี่ยอาบน้ำมาแล้วเฉพาะอาบน้ำมาก็หมื่นแปดสองหมื่นแล้วนะฮะ นะครับรถไซส์ใหญ่นะ นะฮะนี่ นะครับไม่เคยติดแก๊สด้วย นะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินมีให้ครบหมดเลย นะ แล้วก็นี่ไฟเลยนะแล้วคันนี้เป็นไฟหน้าเปิดปิดออโต้ด้วยนะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนแบบออโต้ด้วยนะเวลามันเปียกหรือมีน้ำลงกระจกหน้าเนี่ยมันก็จะปัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ ระบบเบรก เอ บี เอส ที่สำคัญคือเปลี่ยนปั๊ม เอ บี เอส ไปแล้วนะภาษีก็ไม่ขาดนะครับเป็นปีหน้าต้นปีนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ในห้องเครื่องกันนะครับ มาเลยฮะ เจ้าในห้องเครื่องของ Cruze คันนี้นะครับต้องบอกว่าแห้งแบบออร์แกนิกนะผมไม่ล้างไม่เลยเลยนะครับเพราะว่ามันสมบูรณ์มากๆอยู่แล้วนะพี่ๆดู นะฮะไม่เคยชนหนักเลย และที่สำคัญคือแอร์โคตรเย็นเย็นจริงๆเย็นแบบเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเลยนี่ฮะดูถังพักน้ำสิบเจ็ดเดือนสิบเดือนที่แล้วนะครับนี่ ปั๊ม เอ บี เอส สิบเจ็ดเดือนสิบเห็นไหมใบเสร็จทุกอย่างมันมีหลักฐานหมดนะครับรถพวกนี้พี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะรถมันเดิมๆสะอาดสะอ้านแล้วก็พร้อมใช้ที่สุดแล้วเจ้าคันนี้นะสำหรับใครที่หาอยู่นะครับอย่าพลาดเลยนะครับกับราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเมื่อวานที่ผมเกริ่นไปก็อาจจะดูโอเวอร์ไปนิดครับเพราะว่าพี่เจ้าของที่ขายผมเนี่ยก็เป็น เอฟ ซี นะครับนะครับบอกโหมึงยาวกำไรต้อง หมื่นห้าพัน เอาเอาตรงครับแปดเก้าเก้าเนี่ยเอามาแลกสี่ซ่าห้าพันก็พอนะครับสำหรับใครที่สนใจนะรับแลกเทิร์นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อที่ภายใน มาต่อกันนะครับภายในตัวท็อปเนี่ยจะเป็น two-tone นะฮะนี่ พับหูไฟฟ้านะครับซ้ายขวา นะแล้วก็พวงมาลัยสวย ไมล์แสนแปดนะครับคันนี้เอาดับไปแล้วนะครับตัวเบาะสวยมากๆนะ รถมันเดิมอ่ะเนี่ย คันนี้ขับโคตรดีนะผมจะบอกเลยแล้วก็ตัวนี้มี Cruise Control ด้วย Cruise Control แล้วก็ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้หมดเลยนะแต่ตัวนี้มีการล้อเลื่อนไหลครับก็เป็นระบบที่เอ่อเวลาฝนตกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปิดใช้กันนะ นี่ม่านบังแดดต่างๆครับใช้ได้หมดเลยเออไฟติดด้วย นะไฟเก่งกลางไฟสองแผนที่ เออใช้ได้หมดเลยนะ โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่วางแก้วนะครับตรงนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี และสาย อาร์ค นะครับตรงนี้ก็เบาะตรงนี้ปรับเลื่อนได้นะครับเท้าแขนนี่อะไรเนี่ย <laughs> เปื้อนเดี๋ยวทำความสะอาดให้ นะฮะอ่ะโอเคนะครับนี่ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะแล้วก็เจ้าตัว อ่า ปัดน้ำฝนออโต้เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องเนาะให้ดูเลขไมล์ก่อนนี่ปุ่มตรงนี้ ติดง่ายไมล์กวาด โอ้โหระบบน้ำเนิ้มนิ่งๆนะฮะนี่ไมล์แสนสามเองเออ ไมล์แสนสามโคตรน้อย นะครับก็อยากจะส่งต่อเป็นสะพานนะครับให้กับพี่ๆนะดับแล้วให้กับพี่ๆที่หารถ มือสองราคาไม่แพงนะครับ บางทีผมก็บ้าๆบอๆนะสภาพดีๆทำไมผมถึงมาขายราคานี้วะเนี่ยยิงจะทำกำไรยิงก็ทำได้มากกว่านี้นะเอาตามตามหลักแล้วอะถ้าเป็นอยู่หน้าเต็นท์ผมว่ามีแสนบวกลบอะนะเออ บางทีมันก็นะไอชอน อะไรของมึงเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรครับแบ่งปันกันนะครับก็ ก็กินน้อยๆกินนานๆนะครับแน่นะครับแต่พี่ๆก็คงต้องให้ผมบ้างแหละนะค่าเหนื่อยค่าอะไรนะจริงไหม นะครับกว่าจะสรรหารถดีๆถ้าดีๆมาได้เนี่ย มันวิ่งตีรถเปล่าไปดูรถแล้วฟาววันละพันวันละพันห้าเติมน้ำมันไปฟรีๆเหนื่อยค่าตัว รถติดอยู่บนรถ สองสาม ชั่วโมงเงี้ยนะครับบางทีก็มันก็ไม่ได้คิดอะนะนะบางทีไปฟาวอย่างเงี้ยนะครับโอเคครับมานี่นะฮะ ขับดีมากนะครับช่วงล่างนะครับระบบเครื่องเกียร์ดีมากๆเลยนะฮะแต่จะมีอยู่อย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม พี่ๆครับก็คือแหมจะคุณผู้ชมหรือจะคุณหรือพี่ๆเนี่ยก็คือว่าจะมีเสียงเนี่ยฮะจะมีเสียงได้ยินเสียงไหม จะมีเสียงเอ่อ ถ้าเอาตรงๆเลยก็คือเป็นเหมือนเสียงหอนนะครับของเกียร์ นะฮะ อืม ครับได้ยินไหม อ่า นะครับแต่ว่าถามว่ารถยุโรปเนี่ยเสียงแบบนี้มีไหมมีนะครับมีมีจริงๆนะครับพวก Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยจะมีทั้งหมดเลย นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าคันนี้ Cruze คันนี้เนี่ย จะ ดังเยอะกว่าปกตินะฮะแต่ว่าสมองเกียร์เปลี่ยนมาแล้วนะ อ่า นะครับหรือว่าใครมีวิธีทำนะครับใส่น้ำยาหล่อลื่นอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็ได้ลดราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าเอาตามจริงนะ ราคาเนี้ยถูกมากๆเลย นะฮะ สภาพดีมากๆด้วยนะครับโอเคครับก็ จะพยายามรายงานให้ตรงที่สุดนะครับถ้าคุณผู้ชม มาดูแล้วผมคิดว่าผิดหวังนะครับเพราะว่าผมรายงานค่อนข้างเป๊ะเลยทีเดียวครับจุดหลักๆใหญ่ๆใจความสำคัญเนี่ยยังไงก็มาแล้ว รายงานตรงมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เอาละครับผมก็มาสรุปกันนะครับกับเจ้าคันนี้เนี่ยราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับไม่แพงไม่แพงเลยนะครับทดลองขับได้จนกว่าพอใจพี่ๆอยู่ไม่ไกลนะครับมาลองขับได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ไกลนะครับให้เพื่อนให้ญาติมา มาดูให้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็รายงานไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กชอนรถบ้านต้องขอตัวลาไปเลยนะก็ขอขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับอย่าลืมนะครับโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า ดูซิจะลาไปโดยที่ไม่บอกเบอร์โทรได้ยังไงนะฮะโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับโดยที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับอ่ะโอเคครับลาไปเลยครับบิ๊กชอนรถบ้านขอตัวแล้วนะครับครูซสวยๆไปนี่ของคุณนะครับคันนี้เป็นของคุณแน่นอนถ้าคุณเร็วนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ